คนเก่งของแม่ น้องตามแม่มาเหรอครับ น้องเดียวตามแม่ลงมาในสวนเหรอครับ คนเก่งของแม่อารูปหล่อของแม่ โอ้กินเยอะแล้วนี่ ท้องปุยปุยแล้ว หนูกินเยอะแหละลูกเช้านี้ โอ้เช้านี้หนูได้กินเยอะแล้วใช่ไหมครับ อะท้องปุยปุยแล้วเนี่ยเห็นไหมท้องปุยปุยแล้วอะกินเก่งแล้วใช่ไหมครับ ตื่นเช้ามาก็วิ่งมาหาแม่แต่เช้าเลย อยากจะขึ้นไปนอนบนบ้านแต่แม่ไม่ให้นอนแล้วเพราะหนูโตแล้วลูก หนูก็ปี๊ดปี๊ดใส่บ้าน แม่ก็ทำที่นอนให้หนูเมื่อเช้า เมื่อเย็นนี้แม่ทำที่นอนให้หนูใหม่ใช่ไหมลูก แม่เอาไม้กระดานพาดไว้ น้องจะได้นอนแบบว่าสบายเต็มตัว เพราะเขาไม่ค่อยชอบเกาะเขาชอบแบบนอนนอนแบบว่า นอนลงแบบติดพื้นนะคะ ทุกคนเขาจะนอนแบบเต็มตัว เอาไม้เป็นคอนแบบให้เขาแค่เกาะเหมือนนกเกาะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เกาะอยู่นะคะแต่พอดีว่าเขาโตขึ้น แล้วเขาตัวโตมั้งหรือยังไงไม่รู้นะ หรือว่าเขา เขาเรียกว่าอากาศเย็นหรือเปล่าเออเขาก็เลยนอนแบบพาตัวนอนที่พื้นอ่ะเขาขึ้นไปนอนบน <laughs> เมื่อคืนนี้เขาขึ้นไปบนบ้านเขาจะไปนอนบนบ้านอีก แล้วก็ไปนอนบนถังซักผ้า แล้วจันก็เลยแบบปูกระดานให้น้องใหม่นะคะ เป็นกระดานแบบแผ่นใหญ่ ๆ เลยอ่ะ ไปทำให้น้องเมื่อคืนเนี่ย น้องก็ได้นอนแบบเต็มตัวเขาแบบเขาไม่ต้องเกาะไงเขาจะพาตัวนอนติดพื้นเลยเขาชอบนอนติดพื้น ก็เลยทำให้น้องใหม่ เมื่อคืนแม่ทำให้หนูแล้วเนาะ นอนสบายไหมลูกเมื่อคืนนี้ แม่เอากระดานปูให้เขาก็จะได้นอนสบายๆใช่ไหมครับ น้องเดียว ใช่ไหมครับ เมื่อคืนมันหนาวใช่ไหมลูก น้องหนาวใช่ไหมน้องหนาวไหมไหนบอกแม่สิคะน้องหนาวไหมเมื่อคืน น้องหนาวไหมคะ น้องเดียว น้องเดียวหนาวไหมเมื่อคืนนี้ ตัวอะไรกัดหนู ตัวอะไรเหรอครับ มีไหม แต่ว่าปกติอ่ะไก่เขาก็จะมีไรเป็นตัวเล็ก ๆ อยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะแต่น้องเดียวไม่ค่อยเห็นนะคะ ก่อนนั้นที่รักจังเลี้ยงอ่ะเห็นเยอะเลย แล้วเขาก็จะมาไต่ตามมือตามตัวเราอ่ะ ตัวเล็กๆอ่ะเนาะแต่ว่าน้องเดียวไม่มี อันนี้อาจจะว่ามีเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่มีแบบว่าเยอะแยะอย่างเงี้ยค่ะปกติรักจังจับไก่กอดไก่ก็จะมีตัวแบบไรอะไรไก่มาไต่มือไต่ตัวใช่ไหมคะแต่ตัวนี้น้องเดียวเขาไม่มี อาจจะเป็นคันนิดๆหน่อยๆเนาะเพราะว่าแม่จับเขาบ่อยๆ แต่ก็จะไม่มีตัว ไรมาให้เห็น เนี่ย ถ้าเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเขาก็อยู่ตรงเนี้ยเขาไม่ไปไหนอะก็อยู่ใกล้ๆอ่ะตีปีกเอ็กเอ็กเหรอลูกไหนเอ็กเอ็กให้แม่ฟังสิ เอ็กเอ็กให้แม่ฟังหน่อยครับ ตีปีกเอ็กเอ็กเหรอ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเอ็กเอ็กแล้วเอ็กเอ็กให้แม่ฟังหน่อยเร็วเอ็กเอ็กครับเร็วๆเอ็กเอ็กหน่อยเร็ว น้องคนเก่งเร็ว อ่ะเร็วเร็วเร็วเอ็กเอ็กโชว์ลูกเอ็กเอ็กโชว์เอ็กเอ็ก อุ้ยน้องทำได้เก่งลูกอีกทีนึงอีกทีนึงเอ็กอีกเอ็กอีกเร็วเร็วลูกเก่งจังเลย น้องทำได้อ่ะเอ็กอีกเอ็กอีกแม่ฟังอยู่เร็วเอ็กอีกเอ็กอีก อ่ะเร็วเร็วเร็วอีกทีนึงอีกทีนึง โอ้โหเก่งมาก เก่งจังเลย น้องเก่งมากเลยค่ะ วันนี้น้องเก่งที่สุดเลย เยี่ยมเยี่ยมเก่งที่สุดเลยลูก